ค่ะ
วันนี้มีความคืบหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถือว่ามีความคืบหน้าเพราะว่ามีนักศึกษานะคะจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นี่แหละค่ะไปที่สกอ.เพื่อที่จะยื่นแถลงการขอให้มีการพิจารณาหลักสูตรใหม่แต่ว่าคำตอบที่ได้ไม่ค่อยชัดเจนนะคะเพราะว่าบอกเพียงแค่ว่าจะมีมติที่จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเฉพาะกิจเพื่อพิจารณาเรื่องนี้โดยตรงค่ะ อนาคตที่ไม่แน่นอนเนื่องจากปริญญาที่ได้ใช้เวลาร่ำเรียนมาไม่ถูกรับรองโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานั้นก็ทำให้นักศึกษาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์จำนวนไม่น้อยนะคะออกมาตั้งคำถามค่ะและเรียกร้องให้มีการพิจารณาปริญญาดุริยางคศาสตร์ของพวกเขาใหม่ค่ะ
ความไม่มั่นใจในปริญญาบัตรที่กำลังเป็นปัญหาทำให้นักศึกษาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ส่วนหนึ่งรวมตัวกันยื่นแถลงการขอให้สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาพิจารณารับรองมาตรฐานหลักสูตรดนตรีของวิทยาลัยใน2สาขาคือวิชาธุรกิจดนตรีและเทคโนโลยีดนตรีอีกครั้ง เพราะการเปลี่ยนชื่อปริญญาดุริยางคศิลป์เป็นศิลปศาสตร์บัณฑิตตามข้อเสนอของสกอ.อาจส่งผลให้ไม่สามารถศึกษาต่อสาขาดนตรีในวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศได้ ทั้งการไม่รับรองปริญญาดุริยางคศาสตร์ก็อาจตัดอนาคตผู้สำเร็จการศึกษาที่มีความหวังทำงานในสายราชการเพื่อถ่ายทอดวิชาดนตรีที่ได้ร่ำเรียนมา สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษามีความเห็นว่าหลักสูตรดุริยางคศาสตร์ในสาขาธุรกิจดนตรีและเทคโนโลยีดนตรีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มีสัดส่วนการเรียนภาคทฤษฎีและปฏิบัติที่เกี่ยวกับดนตรีน้อยเกินไป ขณะที่ผู้จัดทำหลักสูตรกลับเห็นว่าสาขาวิชาที่มีปัญหาของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ไม่ได้แตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นที่เปิดสอนในสาขาวิชาที่ใกล้เคียงกันคือมีสัดส่วนของวิชาดนตรีเป็นแกนหลักไม่น้อยกว่า50%และเมื่อรวมกับวิชาเฉพาะแขนงดนตรีก็เทียบได้กับมาตรฐานของ National Association of School of Music ที่เป็นผู้รับรองหลักสูตรปริญญาดุริยางคศาสตร์ในสหรัฐอเมริกา
คือว่าเราก็มีความเชื่อมั่นครับว่าหลักสูตรที่เราดีไซน์มาเนี่ยที่เราออกแบบมาของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ของเราเนี่ย ก็มีความสมบูรณ์เพราะเราก็เปรียบเทียบเคียงกับต่างประเทศ รวมทั้งเทียบเคียงกับสมรรถนะของในเมืองไทยด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจในหลักสูตรของเรา ทีนี้การเปลี่ยนแปลงบางส่วนเนี่ยก็ต้องมีเหตุผลว่าบางส่วนที่ว่าเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยด้วยเหตุผลอันใดถึงต้องเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะฟังทางสกอว่าท่านให้เหตุผลอะไร เราถึงจะเข้าใจได้ ตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าไอ้ที่เปลี่ยนแปลงนิดเดียวเนี่ยคืออะไรนะครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการการอุดมศึกษามีมติให้ตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจเพื่อพิจารณาหลักสูตรปริญญาดุริยางคศาสตร์ของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลที่เป็นปัญหาอีกครั้งในเร็วๆนี้และยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบต่อบัณฑิตที่จบไปแล้วให้ต้องกลับมาเรียนเพิ่มตามหลักสูตรใหม่